เคได้ค่ะ
โอเค
เอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
พี่เกียจ
มันตื่นเต้นเพราะมันจะได้จับมันไม่ได้ตื่นเต้นเพราะอะไร
มา อ่ะก่อน พี่อุ๋ยคนสุดท้ายก็ได้ไม่อยู่
มาเฮียมาเอ๊มาอิ๋วมา
ใครจิ้มแล้วก็รับผิดชอบไป
โอ้ยตื่นเต้นตื่น
คนจิ้มก็รับผิดชอบ
รออ่านพร้อม
เต้น
ไป
กันนะ
อ่ะมา
ใครจะเริ่ม
อ่ะโอก่อน
เอ๊ะ
มันไม่ถึง
เอ๊ะไม่ได้จับ
เอาถือเอาถือเอา
เอ๊ะไม่ได้จับอ่ะ
เอาลืมเอ๊ะไม่ได้จับ
เอปีเอปี เอเอ
อันนี้ไง
เอา
ลุ้น
นี่ไงให้เอจับแทนใคร
อ๋อจับแทนอุ้ยยาย
แทนอุ๋ยเหรอ
อุ๊ย
มาจะโชคดีนะ
โอ้ย อ่ะยังไง
หยิบเอาเลยเอา
หยิบเอาหนึ่งใช่ไหมไม่เห็นนะ
หยิบเอาเลย อย่าเพิ่งอ่านนะหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยอย่าแต่ว่าอย่าเพิ่งอ่านนะ
มือกับน้อยหน่อยอันเดียวแม่นปะเนี่ย
อ่าโอเค เอาอันเดียวดูว่าอันเดียวไหม
พี่นี่จะต้องเป็นมอมด้วยไหม
อ่าได้
หรือว่าจะให้
ทั้งสองอันเลยของพี่นะ
คู่กันนะ
หนึ่งอันสองอันดูแล้วสองอันจริงเอาเฮีย
ของเราเมียไปเราก็ต้องไปกับหมอแหละ
ไม่เป็นไรค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วบัตรแก๊ส
เอา
อันนี้มันสองอันหรืออันเดียวนี่
สองอันเอ้ยอันเดียว อย่างละอัน
มาแล้วแข็งสองอันสองอัน
ดูค่ะ
อ๋อทำไมสองอัน
เดี๋ยวแม่ อ๋อ
เมียของปรุงไปคนเดียว
เอาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูว่าอันเดียวไหม
ไอ้พี่อุ๋ยคนสุดท้ายก็ได้อ่ะพี่อุ๋ย
เอ๊ะเหรอ
ให้อุ๋ยให้อุ๋ยให้อุ๋ย
มือแมนมากนะ
รู้สึกผิดเลยนะคะ
อ่ะเอาอันนี้ใช่ไหม
อันเดียวนะอันเดียวนะ
อันเดียว
มันยาวใช่ไหมคะมันยาว
อันเดียวไหมคะนี่
อะไรนะ
มันยาว
ยาวอยู่นี่ไง
เอาเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งนะเอา
หนูจะเห็นได้
เดี๋ยว
เราก็ยาว
มา
แบบนี้หนูนี่ไหวอะ
พอแล้วมา
สู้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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตื่นเต้นดีตื่นเต้นดีปีใหม่แต่ก่อนก็เป็น
พี่อุ๋ย
หนูใจสั่นจริงๆนะ
แบบนี้เนาะ เออ
เข็มมันเอาเข็มนี่มา
เออเดี๋ยวเพิ่งช็อกนะ
รีเจ็ค
ทำยังไง
เห็นบอ
รีเจ็ค
พอจริงด้วย
เราต้องได้แบบนี้ได้
ต้องเจาะใหม่แหละ
คนได้แบบนี้ได้ไหม
เนี่ย
นะอ่านพร้อมกันนะ
ไม่รู้ ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ครบแล้ว
เกือบแล้วเกือบได้อยู่เวร
ว้าย
อะไรกันเนี่ยไม่อยู่เวรได้ไงอุตส่าห์อยากทำงานอีก
โอ้ อะไรเกือบได้ไปแล้วลาติดอยู่เวร
ใช่
ว่าไงนะเดี๋ยว
ใครจะ เราจะไปได้ไงเราติดอยู่เวรอ่ะ
ขอตัวไป fitting ชุดก่อนนะจ๊ะ
ไม่อยาก อยู่เวรไม่อยากไปงานแต่ทำไงได้โชคชะตาไม่
ติดอยู่เวรอ่ะ
แล้วใคร
ใครจะเปลี่ยนปะเนี่ย
วันเสาร์ใคร
หลิวก็อยู่
อะไรว่าไงอะไรเพื่อนฟัง
เขาอยู่เวร
นี่ไงใครไม่อยู่เวรเราอยู่เอง
ใครใครใคร
ได้เหมือนเดิมเลยหลิวเหรอใคร
อาหลิว อาหลิวโชคดี
ไอ้เลี้ยวกับไอ้เฮียเหรอ
อาหลิวกับไอ้
ไม่บอกเมียก่อนเฮ็ดจังไหนเนาะทีนี้
หนูอ่านตั้งสามรอบหนูคิดว่าหนูได้อยู่เวรนะคะ
เออพี่ก็เหมือนกัน
ใครรักโรงพยาบาลก็อยู่เวรสำหรับ
อาหลิวไม่
อุ๋ยไม่ได้
นั้นเออ
ไม่ได้อยู่นะจ๊ะ ขอจะไป fitting ชุดก่อน
ตัด
วันเสาร์ใครเขาอยู่เวรกันคะ
นะคะ
ใครแล้วสรุปใครอยู่อะคะ
หลิวกับเฮีย
พี่ว่า
อยู่กับไอเฮีย
อยู่กับไอ้เนี่ย
เกือบจะได้เป็นหลานๆแล้วแต่ติดอยู่
ก็อยากอยู่เหรอ
อยากอยู่เวรไม่อยากไปงานแต่ทำไงได้โชคชะตา